ขอเจริญพรญาติโยม นี่ก็เป็นการก่อสร้างอุโบสถของวัดใหม่เจริญสุข ก็เป็นอุโบสถทรงพระรามเก้านะโยมนะ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างอุโบสถหลังนี้ จะเป็นเจ้าภาพอิฐหินปูนทราย หรือว่ามีความประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพเสา ประตูหน้าต่าง ใบระกาช่อฟ้านะ ก็ญาติโยมท่านใดมีจิตศรัทธาที่จะเป็นเจ้าภาพ ก็ติดต่อมาได้ที่อาตมาภาพ พระอธิการเนียม อตินันโท เจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญสุข ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการก่อสร้างฉาบผนังภายนอกของอุโบสถ ก็ขอบอกบุญมายังญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันนะโยมนะ จะเป็นเจ้าภาพอิฐหินปูนทรายก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธา ขอเจริญพร